สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ พี่กัลนมแม่แล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้เรามาไลฟ์กันแบบเซอร์ไพรส์นะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะ 10 โมงค่ะสำหรับการไลฟ์ให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ กับพี่กัลนมแม่ค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กับพี่กัลนิดนึงค่ะ วันนี้พี่กัลก็มีความรู้ดีๆมาฝากนะคะ ในการให้ลูกเล่นเลอะเทอะ ดีไหม มีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีวิธีการดูแลลูกที่ให้เล่นเลอะเทอะเนี่ยยังไงให้ลูกน้อยปลอดภัยค่ะ คงจะทราบกันอยู่ประมาณนึงแหละเนาะว่าการเล่นเลอะเทอะเนี่ยมันมีประโยชน์หรือว่ามันมีประโยชน์หรือมันดีแต่อาจจะ ไม่ได้สรุปออกมาเป็นข้อๆว่า ข้อดีอ่ะมันมีอะไรบ้างที่ทำให้เราอ่ะถึงจะยอมให้ลูกเล่นเลอะเทอะเพราะการเล่นเลอะเทอะหลายท่านก็อาจจะกังวลว่าลูกอาจจะ ได้รับเชื้อโรคนะคะ กังวลว่าลูกจะได้รับอันตราย กังวลว่าจะเพิ่มงานให้กับตัวเอง อันนี้พูดตรงๆนะ คนเป็นพ่อเป็นแม่บางทีเราก็ไม่อยากให้ลูกแบบเล่นเลอะเทอะเพราะว่าเล่นเสร็จเราต้องเป็นผู้เก็บทำความสะอาดนะคะ วันนี้ก็คือจะมีประโยชน์มาบอก แล้วก็วิธีการให้ลูกเล่นเลอะเทอะยังไง เหนื่อยน้อยหน่อย ลูกปลอดภัย นะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนการไลฟ์ในวันนี้นะคะ น้ำยาซักผ้าเด็ก บรีสเบบี้ ด้านหลังพี่กัลนะคะ เป็นน้ำยาซักผ้าเด็กสูตรน้ำนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นตัวเลือกของคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ในยุคนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาใช้สารทำสะอาดจากธรรมชาติ 100% นะคะ ใช้ได้นะคะ ตั้งแต่เสื้อผ้าเด็กแรกเกิดทีเดียวนะคะ ขจัดคราบหนักได้อยู่หมัดนะคะ พี่กัลเคยใช้นะคะ แล้วก็กล้าพูดเลยนะคะ คราบที่ฝังแน่นนะคะ ออกได้ดีเลยนะคะ คราบที่มักจะเลอะในเสื้อผ้าลูกน้อยค่ะ ซอสมะเขือเทศ นมช็อกโกแลตนะคะ ไอติมช็อกโกแลตนะคะ น้ำผลไม้ค่ะ ขจัดคราบได้ดีเลยนะคะกลิ่นเนี่ยเด่นมากของ บรีสเบบี้ คือค่อนข้างคุณพ่อคุณแม่ที่เคยใช้จะคอมเมนต์เยอะเลยนะคะ เรื่องของกลิ่นหอมสดชื่นนะคะ เขา กลิ่นเนี่ยจะติดทนนานด้วยนวัตกรรม soothing และระบายนะคะทำให้ติดกลิ่นเนี่ยติดเสื้อผ้าคงทนนะคะ แล้วก็หอมสดชื่นนะคะ ใช้ได้ทั้งน้ำ ซักเครื่องแล้วก็ซักมือนะคะ เข้าเรื่องความรู้ของเราเรื่องของการเล่นเลอะเทอะค่ะ ต้องขอบคุณ บรีสเบบี้ นะคะสนับสนุนการไลฟ์ในครั้งนี้เนาะ คือจะบอกว่าการเล่นเลอะเทอะเนาะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า messy play นะคะ เป็นการเล่นที่มุ่งเน้นให้ลูกเนี่ยได้ใช้ประสาทสัมผัสนะคะ แล้วก็ร่างกายของตัวเองให้เต็มที่นะคะ เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของเด็กนะคะ การเล่นเลอะเทอะนะคะ เช่น การเล่นทราย การเล่นดิน การเล่นน้ำ การเล่นโคลน การละเลงสีนะคะ การวาดภาพด้วยมือเปล่า การเล่นหมึกสีต่างๆ การเล่นดินน้ำมันแป้งโด การเล่นทำอาหารนะคะ จากธรรมชาตินะคะ ซึ่งการเล่นเลอะเทอะเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบางทีเรารู้ว่ามันมีประโยชน์แหละ เดี๋ยวพอฟังประโยคที่พี่กัลรวบรวมมาให้แล้วคุณแม่จะบอกว่า ว้าว ว้าวเลยค่ะ ยอมเหนื่อยเลยนะคะ อันดับแรกข้อแรกเลยประโยชน์ของการเล่นเลอะเทอะมันเป็นการเล่นที่ไม่มีกรอบอะค่ะไม่มีกรอบนะคะทำให้ลูกเนี่ยได้เรียนรู้จากเต็มที่ กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างดีนะคะ เช่นนะคะแค่เล่นสีเนี่ยค่ะการที่ลูกเอาสีนู้นสีนี้มาผสมกันเนาะ เขาก็จะเรียนรู้แล้วถ้าเหลืองแดงผสมกันได้สีอะไรนะคะ แดงขาวผสมกันได้สีอะไรคือเขาได้ลองนะคะมันจะอยู่ในหัวสมองได้ดีกว่าการท่องจำนะคะแล้วก็กระตุ้นว่างั้นเดี๋ยวลองเอาที่สีที่ผสมแล้วมาผสมกันอีกรอบนึงจะได้สีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันทำให้ไม่มีกรอบเขาจะเล่นยังไงก็ได้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าวัยลูกเนี่ยวัยลูกของเราเนี่ยวัยเตาะแตะเนี่ยสมองแล้วก็ร่างกายเนี่ยก็พัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะการส่งเสริมให้ลูกได้เล่นเลอะเทอะเนี่ยก็จะเหมือนเป็นกระตุ้นพัฒนาการด้านสมองของเขานะคะกระตุ้นการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ประโยชน์ข้อที่2การเล่นเลอะเทอะนี่ส่งเสริมทักษะด้านคณิตศาสตร์นะคะ มันเป็นการวางรากฐานเป็นการวางรากฐานแนวคิดด้านคณิตศาสตร์นะคะที่สำคัญตลอดชีวิตนะคะเป็นกิจกรรมที่เรา เหมือนว่าเชิงปฏิบัติค่ะเขาจะได้นับจำนวนได้วัดได้ลองกะ เช่นเขาจะตักดินใส่ถ้วยอันนี้เขาจะตักกี่ช้อน การวัดขนาดพื้นที่ที่เขาจะเล่นนะคะเล่นดินทำกรอบตีกรอบนะคะเขาต้องทำรูปทรงต่างๆสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเขียนดินนะคะสมัยเด็กๆพี่กันเนี่ยดูแลแก่เลยเนาะ <laughs> สมัยเด็กๆเคยไหม ที่เอาไม้มาตีตารางอ่ะแล้วโดดตามช่องเอาไม้มาตีตารางกับดินนะคะแบบนั้นนะใครทันบ้างนะคะแล้วเราก็เหมือนถ้าจำไม่ผิดเราต้องทอยลูกหินไปก่อนแล้วเราก็โดดตามพื้นดินใช่ไหมคะเล่นค่ะเล่นอะไรอ่ะ อันนี้คือเป็นรากฐานคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ ยังไม่พอคณิตยังไม่พอนะคะข้อที่3ยังวางรากฐานด้านวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ การเล่นเลอะเทอะนะคะก็เหมือนแบบให้ลูกเนี่ยได้แบบทดลองทำการทดลองผ่านการเล่นต่างๆนะคะซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญด้านคณิตด้านวิทยาศาสตร์ที่ดีเลย ก่อนทดลองเขาก็ต้องมีการทำนายผลลัพธ์ว่าเขาถ้าทำอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นแกนหลักเลยนะคะ4ค่ะส่งเสริมสุขภาพที่ดีนะคะ การเล่นเลอะเทอะการเล่นกลางแจ้งการเล่นดินเล่นน้ำมันเป็นการเล่นที่ลูกได้ใช้กล้ามเนื้อได้ออกกำลังกายหลายส่วนนะคะก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งแหละยังไม่พอค่ะยังมีการศึกษาว่าการเล่นเลอะเทอะเนี่ยจะทำให้ลูกมีภูมิคุ้มกัน มากกว่าเด็กที่ไม่ได้เล่นเลอะเทอะ นะคะ ข้อที่5เป็นการพัฒนาเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กเวลาที่ลูกเล่นเลอะเทอะอย่างที่พี่กันยกตัวอย่างไปนะคะขุดดินนะคะวาดภาพด้วยนิ้วมือนะคะ แป้งโด นะคะเล่นทำอาหารนะคะเขาได้หยิบจับได้ใช้กล้ามเนื้อ มัดเล็กได้อย่างดีนะคะข้อที่6อันนี้คือเขาจะมีประโยชน์ด้านเรื่องของพัฒนาการด้านภาษาไม่ใช่แค่เขาได้พูดนะคะ เขาจะเรียนรู้คำศัพท์ที่ปกติในชีวิตประจำวันเราอาจจะไม่ได้พูดเช่น ลื่นเอาน้ำใส่ใบดินแล้วลื่นเหนียว นะคะ ลื่นเหนียวแฉะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้แบบได้คำศัพท์ใหม่ๆที่อาจจะไม่ได้เจอในชีวิตประจำวันนะคะก็ ส่งเสริมทักษะด้านภาษาที่ดีเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงข้อที่6ของประโยชน์ของการเล่นเลอะเทอะแล้วสำหรับผู้ที่เข้าเพิ่งมาฟังไลฟ์อาจจะไม่รู้ว่าวันนี้ พี่กันมีน้ำยาซักผ้า บรีสเบบี้ มาแจกด้วยนะคะโดยที่พี่กันเนี่ย มีกติกานะคะแค่เข้ามากดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดนี้ติดแฮชแท็ก บรีสเบบี้ ดีต่อเบบีค่ะ และคอยตอบคำถามในไลฟ์นี้นะคะแจกทั้งหมด20รางวัลรางวัลละ2ถุงนะคะ คุณแม่ประโยชน์ข้อที่7นะคะในเรื่องของพัฒนาทักษะด้านสังคม การเล่นเลอะเทอะส่วนใหญ่เด็กก็จะเล่นแบบมีเพื่อนเล่น เด็กเพื่อนแถวบ้าน พี่น้องบ้านใกล้เคียงมาเล่นกันนะคะก็ลูกก็ต้องมีการสื่อสารกับเพื่อนรู้จักประนีประนอมยอมรับกติกาที่กำหนดนะคะ เขาก็ต้องปรับตัวเล่นกับคนอื่นนะคะก็เป็นการพัฒนาทักษะด้านสังคมนะคะ เขาจะเล่นยังไงให้เพื่อนยอมเล่นกับเขาเขาต้องคิดแล้วนะคะ แต่พัฒนาสมาธิและความสนใจจดจ่อนะคะ ซึ่งการเล่นเลอะเทอะเนี่ยสังเกตสิว่าลูกเราอ่ะจะเล่นได้นานเลย พี่กันเคยให้ลูกเล่นทรายนะคะเพื่อนลูกมาเล่นด้วยกันโอ้โหไม่ยอมเลิกเลยเป็น2ชั่วโมงก็ไม่อยากเลิกนะคะเพราะเขาก็เล่นได้หลากหลายเราอาจจะแบบไกด์เขานิดนึงว่าเล่นทรายเล่นยังไงนิดนึงนะคะเขาก็เล่นต่อเองได้เลยนะคะซึ่งเขาจะมีสมาธิจดจ่อกับการเล่นมากๆนะคะซึ่งจริงๆแล้ว อย่างเงี้ยดีทำให้เขาเนี่ย อะไรนะพัฒนาว่า เขาสนใจเพิ่มพัฒนาการด้านสมาธิอ่ะเขาจะมีสมาธิได้นานขึ้นจดจ่อได้นานขึ้นซึ่งมันจะติดเป็นนิสัยเมื่อเขาไปเรียนรู้อยู่ช่วงวัยอนุบาลเนี่ย เขามีความตั้งใจหรือมีสมาธิที่ดีอ่ะเขาก็จะทำงานต่างๆหรือว่าเรียนรู้ได้ดีแล้วมันก็จะมีประโยชน์ต่อเมื่อเขาโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ9คือการเล่นเลอะเทอะเนี่ยมันทำให้ลูกรู้จักควบคุมตัวเองนะคะรู้จักขีดจำกัดของตัวเองก็คือว่า เวลาที่เขาเล่นเลอะเทอะเขาก็มีขีดจำกัดว่าอันนี้ทำไม่ได้อันนี้ยังทำไม่ได้นะคะอันนี้ทำได้ประมาณนี้นะอย่างเล่นเล่นเลอะเทอะอย่างเช่นเขาไปเจอสมมติว่าเล่นดินพี่ก็นึกถึงแต่เล่นดินเล่นทรายเนาะไปเจอ อึหมาตรงกองหนึ่งเขาก็จะรู้แล้วอันเนี้ยเขาไปเล่นไม่ได้เพราะมันเลอะ อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะควบคุมตัวเองนะคะรู้จักขีดจำกัดของตัวเองด้วยว่าทำได้แค่ไหนปีนป่ายได้แค่ไหนไปเล่นโคลนนะคะเล่นปีนตรงโคลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะลงไปลึกได้แค่ไหนเขารู้นะคะ 10ค่ะลูกได้ปลดปล่อยนะคะจากการโดนห้ามเวลาที่เราบางทีเราอยู่ในบ้านนะคะ มันด้วยความขีดจำกัดค่อนข้างเยอะลูกเราก็จะอันนั้นทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้นะคะแต่การเล่นเลอะเทอะส่วนใหญ่เราจะเล่นในที่กว้างเนาะ ลูกก็ปลดปล่อยได้เลยนะคะ ไม่โดนห้ามเพราะพ่อแม่จัดพื้นที่ให้เล่นนะคะ ข้อ11นะคะลูกจะได้มีความสุขสนุกนะคะปลดปล่อยตัวเองจากความเครียดนะคะเด็กๆบางทีวัน จันทร์ถึงศุกร์เรียนนะคะพอเสาร์อาทิตย์เนี่ยได้เล่นนะคะก็มีการปลดปล่อยความเครียดนะคะสร้างความสุขสนุกให้กับลูกแล้วก็สร้างความทรงจำ ที่ดีให้กับลูกในวัยเด็กดูอย่างเรานะคะพี่กันรู้สึกเลยว่า พี่กันจะมีความทรงจำในการเล่นดินนะค่อนข้างเยอะเพราะว่าสมัยก่อนอาจจะไม่มีของเล่นเยอะเนาะ อันนี้พี่กันก็เล่นขุดดินทำขนมครกใครทันไหมใครได้เล่นดินเหมือนพี่ไหมนะคะคอมเมนต์กดหนึ่งค่ะกดหนึ่งใครเคยเล่นขายขนมครกด้วยกันขุดดินเป็นหลุมไหม ขุดดินเป็นหลุมๆอะค่ะแล้วก็เอาดินมาผสมน้ำแล้วก็หยอดนะคะหยอดเสร็จนะคะรอแข็งด้วยขายขนมครกนะคะ เมื่อก่อนพี่การอยู่บ้านพักครูพ่อแม่เป็นครูเนี่ยก็เล่นอย่างเงี้ยค่ะกับเพื่อนที่อยู่ในบ้านพักครูด้วยกันอย่างเงี้ยก็ได้ทั้งสังคมได้ฝึกได้สนุกสนุกเลยนะคะก็อยากให้เด็กๆยุคนี้ได้มีโอกาสเล่นเลอะเทอะ เล่นแบบอิสระแบบนี้นะคะ ทีนี้มาถึงความกังวลของเรานะคะความกังวลของเราคือเราจะให้ลูกเล่นเลอะเทอะยังไงที่ลูกของเราเนี่ยต้องปลอดภัยเราก็ต้องยอมรับนะว่า สมัยก่อนกับสมัยนี้มันก็ไม่เหมือนกันเนาะเราก็ต้องคอยดูแลลูกของเราให้ปลอดภัยด้วยนะคะมีวิธีการเล่นยังไงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสดนี้ติดแฮชแท็ก Beat Baby ดี Beat Baby ดีต่อ Baby นะคะแจก Beat Baby น้ำยาซักผ้า Beat Baby 20 รางวัลนะคะ มาต่อมีคนกดหนึ่งไหมใครเคยเล่น มีกดหนึ่งด้วยใครเคยเล่นขายขนมครกขุดดินคะมีกดหนึ่งดีใจ ทันใช่ไหมคะเนาะแล้วมันเป็นอะไรที่สนุกมากอันนี้มันเป็นความทรงจำวัยเด็กที่จะบอกว่ามันอยากให้เกิดขึ้นกับลูกเราบ้างนะคะให้พาไปเล่นดินเล่นโคลนนะคะ กดหนึ่งมีคนหลายท่าน <laughs> ทันเลยนะแล้วต้องรอแห้งด้วยนะ แล้วเราเล่นทำอาหารกับใบไม้ เอาใบไม้มาหั่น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 นะคะแล้วก็ลวกก๋วยเตี๋ยวขายสนุกมากสไตล์เด็กผู้หญิงนะคะเล่นขายของทำอาหารขายอันนี้ก็สนุกนะคะ นี่เหมือนมารื้อฟื้นอดีตยังไงไม่รู้นะคะอ่ะมาต่อนะคะเรื่องของการดูแลให้ลูกน้อยปลอดภัย พ่อแม่เหนื่อยน้อยลงเมื่อให้ลูกเล่นเลอะเทอะ นะคะ ข้อแรกเนาะเราก็ต้อง คอยเฝ้าดูลูกอย่างใกล้ชิดแหละนะคะโดยเฉพาะลูกวัยเตาะแตะนะคะ การเล่นอิสระไม่ได้หมายถึงการปล่อยปละละเลยให้เขาเล่นแต่เราควรอยู่ในสายตาเรานะคะ กำหนดบริเวณที่เล่นเปรอะปะนะคะโดยอาจจะต้องเตรียมพื้นที่ให้ลูกก่อนนะคะเราจะไปปล่อยให้ลูกเล่น กองทรายที่มันมีขี้หมาแมวมาเยี่ยวมาอึอันนั้นก็ไม่ใช่นะคะอันนี้ก็เกินไปนะคะ เราก็ต้องจัดเตรียมพื้นที่นะคะทรายสมมติว่าเราจะให้ลูกเล่นทรายก็ต้องเลือกโซนหรือเลือกที่ที่มันแบบ ไม่มีอึหมาอึแมวไม่ได้เป็นที่ที่สัตว์เลี้ยงสัตว์ต่างๆมาอึนะคะหรือสมัยนี้เราก็ต้องบอกเลยบางทีเราก็ต้องสั่งทรายมาให้ลูกเล่นนะคะเพราะว่า จะไปหาเล่นดินเหมือนสมัยเรามันก็คงยากแล้วแหละเราก็ต้องสั่งทรายมากองให้ลูกเล่นทีนี้เราก็ต้องคอยดูแลทรายของเราให้สะอาดเนาะเอาผ้าคลุมอะไรไว้นะคะไม่ให้ อึสัตว์ลงไปนะคะอันนี้ก็ต้องคอยดูแล้วก็ถ้าเล่นแบบตามพื้นถนนสมมติว่าบ้านใครอยู่ต่างจังหวัดหน่อยหรือว่าอยู่สวนน่ะมันมีพื้นที่อย่างเงี้ยเนาะ ก็อาจจะต้องดูเรื่องของความปลอดภัยเศษกระเบื้องเศษตะปูคอยเก็บนะคะ ดูว่ามันรกเกินไปไหมจุดนั้นน่ะงูเงี้ยวเขี้ยวขออีกนะคะก็ต้องดูแมลงป่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูแล้วจัดโซนให้กับลูกว่า ตรงนี้ได้นะคะเนี่ยเพื่อให้เขาได้รู้ว่าเขาเล่นตรงเนี้ยได้ แม่บอกนะคะพอก็รู้จักควบคุมตัวเองว่าไม่ออก ไปที่รกๆตรงนั้นนะคะ จัดหาอุปกรณ์และเครื่องทุ่นแรงสำหรับการเล่นเลอะเทอะถ้าเราเห็นประโยชน์เราตั้งเป้าว่าเดี๋ยวเราจะให้ลูกเล่นเลอะเทอะเราอาจจะต้องลงทุนซื้อนิดนึงนะคะพลาสติกมาปูพื้นนะ ที่บ้านเราสมมุติว่าบ้านเราเป็นแบบเป็นไม่ได้อยู่สวนเนี่ย อันนี้เราก็จะลำบากนิดนึงเพราะเราอาจจะไม่มีดินเป็นแบบให้ลูกไปเล่นพื้นสวนไปให้ลูกเล่นเนาะเราก็ต้องปูผ้ายางหาดินหาอะไรมาให้ลูกเล่นเล่นสี เอาใบไม้มาจุ่มสีปั๊มอย่างเงี้ยก็ต้องปูผ้ายางนะคะเวลาทำสะอาดหรือเวลาเก็บอ่ะมันง่ายสำหรับเราแล้วก็ เฟอร์นิเจอร์บ้านเรือนของเราเนี่ยก็จะไม่เลอะเทอะนะคะ เรื่องสีเนาะก็ต้องเลือกสีที่มันอาจจะใครมี budget หน่อยอาจจะสีที่ล้างออกง่ายก็ดีนะคะก็จะดีกับลูกนะคะ พวกไม่ปราศจากสารอันตรายต่างๆนะคะ หรือใครไม่อยากจัดพื้นที่ไม่อยากเหนื่อย เราก็สามารถพาลูกไปเล่นเลอะเทอะในสถานที่ที่เขาจัดไว้ให้พี่กันเห็นเยอะเลย playground ที่ทำแบบเลอะเทอะได้เช่นพวก มีโคลนลื่นสไลเดอร์ลงมาที่โคลนนะคะ เล่นตามเก็บไข่เก็บไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเยอะเลยนะคะ เล่นบ่อทรายนะคะที่เขาจัดพื้นที่ไว้ให้นะคะพาลูกไปนั่งเล่นเหมือนให้อยู่ในสายตานะคะ เหมือนเป็นการรีแลกซ์คุณแม่ด้วยแหละค่ะนะคะ ข้อที่5นะคะเวลาที่เราให้ลูกเล่นเลอะเทอะสิ่งที่เราต้องทำใจคือเสื้อผ้าลูกต้องเลอะเทอะถ้าเป็นการเล่นนอกบ้านคุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมเสื้อผ้าไปด้วย เตรียมเสื้อผ้าลูกน้อยไปด้วยนะคะเพื่อเปลี่ยนหลังจากเล่นเสร็จนะคะ และข้อที่6นะคะต้องบอกเลยว่า เราก็ต้องใช้น้ำยาซักผ้านะคะ ที่ทำสะอาด คราบฝังแน่นได้อย่างดีนะคะ ก็แนะนำน้ำยาซักผ้าเด็ก บรีสเบบี้ นี่เลยนะคะ ต้องบอกว่าขจัดคราบได้ดีเยี่ยมเลยนะคะคราบฝังลึกคราบสกปรกยอดฮิตอย่างพวกคราบโคลนคราบเลือดคราบสีเทียนคราบโกโก้คราบน้ำผลไม้คราบซุปฟักทองคราบซอสคราบไอศครีม เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าตอนลูกกินข้าวหรือตอนลูกเล่นนะลูกจะเลอะแล้วเสื้อผ้าชุดสวยชุดโปรดของลูกจะเลอะนะคะเพราะซักออกจริงนะคะ ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปพี่กันนะพี่กันเคยทำแล้วนะคะทำรีวิวแล้วนะคะ จะบอกว่า คือขจัดคราบหนักได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลาแช่ผ้านะคะ ไม่ต้องเปลืองแรงขยี้นะคะ ที่สำคัญแน่นอนอ่อนโยนต่อผิวของลูกด้วย เพราะใช้สารทำสะอาด 100% จาก ที่มีต้นกำเนิดจากธรรมชาตินะคะ ผ่านการทดสอบแล้วนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ว่าอ่อนโยนต่อผิวบอบบาง หาซื้อได้ง่ายนะ ห้างสรรพสินค้าร้านค้าแล้วก็ช่องทางออนไลน์ค่ะ วันนี้พี่การต้องขอบคุณมากค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ